สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกทุกคน แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับมาพบกับผมครูออฟ แต่กับรายวิชาใหม่นะครับ วันนี้พบกันในรายวิชา วิทยาการการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วิชานี้เป็นหนึ่งในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับนักเรียนได้หนังสือไปแล้ว หวังว่าจะยังไม่หายนะครับ ไม่ได้เรียนออนไซต์เลย ไม่หายแน่นอน ครูเชื่อว่านักเรียนเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี อย่าลืมเขียนชื่อนะครับ งานครูก็ได้สั่งลงไปแล้วนะ วันนี้ครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การ นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เข้าสู่หน่วยที่ 1 กันเลย หน่วยที่ 1 ชื่อเรื่องของเราคือ เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหา เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหานะครับ สำหรับการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะเนี่ยคืออะไร ดังนี้ครับ ตึง มีคำว่าอัลกอริทึม คำว่าอัลกอริทึมเราเรียนรู้มาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ไปแล้ว ง่ายๆคำว่าอัลกอริทึมคือ การแสดงลำดับขั้นตอนของการแก้ปัญหา หรือการแก้ปัญหาที่มีลำดับและขั้นตอนอย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ ในที่นี้มีอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกัน 1. คือการนำปัญหามาแยกย่อยเป็นส่วนต่างๆ 2. การหารูปแบบของปัญหา 3. คัดแยกส่วนที่เป็นสาระสำคัญของปัญหา 4. นำวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมาแสดงเป็นลำดับขั้นตอน ซึ่งการแสดงลำดับเป็นขั้นตอนเนี่ยมีหลากหลายวิธีนะครับ เรามาดูกัน สไลด์ถัดไป ตัวอย่างครูมีตัวอย่าง บทนี้จะเป็นบท เหมือนกับทบทวนนะครับ การแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะนะครับ ซึ่งจะต้องมีขั้นตอนลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาอย่างชัดเจนนะครับ แน่นอนล่ะนักเรียนครูเก่งบางคนอาจจะเห็นปัญหาปุ๊บก็ตอบได้เลย แต่กว่าจะไปถึงคำตอบตรงนี้ แต่ละคนมีความคิดที่ไม่เหมือนกัน ระหว่างทางจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดเนี่ย แต่ละคนอาจจะคิดไม่เหมือนกัน มีความคิดที่แตกต่าง เพราะเขาบอกว่าปัญหาหนึ่งปัญหาเนี่ยอาจจะมีวิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลาย นั่นหมายความว่ามีวิธีการแก้ปัญหามากกว่าหนึ่งวิธี จึงเกิดอัลกอริทึมขึ้นนะครับนะตัวอย่างวันนี้ที่ครูจะให้นักเรียนร่วมด้วยช่วยกันแก้ปัญหาคือ การไปดูหนัง ในเทศกาลภาพยนตร์ของโป้ เขาบอกว่าโป้เนี่ยกำลังวางแผนเพื่อจะไปดูภาพยนตร์ในเทศกาลภาพยนตร์ให้ครบทุกเรื่อง แต่เขาจะแวะรับประทานอาหารช่วงเวลากลางวันอยู่ที่ 12.30 น. ถึง 13.30 น. แล้วเขาให้ตารางกำหนดการฉายภาพยนตร์มาดังนี้ มีภาพยนตร์ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 เรื่องด้วยกัน แต่ละเรื่องมีรอบกำหนดฉายตามตารางและมีระยะเวลา ไม่เท่ากันนะครับ เช่นเรื่องแรกมนุษย์ยักษ์จอมพลัง ฉายตอน 9 โมงถึง 10 โมง ใช้เวลา 1 ชั่วโมง เรื่องที่ 2 มนุษย์แมงมุม ฉายตอน 13.30 ถึง 14.00 คือใช้เวลา 30 นาที เรื่องที่ 3 กำเนิดไดโนเสาร์ ฉายเมื่อเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาใช้เวลา 1 ชั่วโมง ส่วนเรื่องที่ 4 ซุปเปอร์แมนนี่ฉาย 2 ช่วงเวลาคือ 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีกับ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะครับเรื่องซูเปอร์แมน เรื่องที่ 5 มหาสงครามล้างจักรวาล ฉายเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีใช้เวลา 1 ชั่วโมง 30 นาที ส่วนเรื่องสุดท้ายเทพเจ้าสายฟ้าฉายตอน 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 14 นาฬิกาโทษนะครับเทพเจ้าสายฟ้าเนี่ยฉายตอน 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาใช้เวลา 1 ชั่วโมง จาก นี่คือโจทย์ จากสไลด์นี้นี่คือโจทย์นะครับ เขาจะดูหนังให้ครบทุกเรื่องภายในวันเดียวนะ ภายในวันเดียวนะครับโดย พัก ทานข้าว 1 ชั่วโมง แต่เขาต้องดูให้ครบทุกเรื่อง นักเรียนต้องช่วยโป้วางแผนแล้วแหละว่าจะดูยังไงให้ครบเพราะหนังแต่ละเรื่องรอบการฉายเนี่ยเรียงตามนี้เลย ลองคิดสิครับวิธีการ จะทำยังไง นักเรียนบางคนครูคิดภาพออกเลยพอให้โจทย์ไปปุ๊บในห้องเรียนเราจะนักเรียนจะจับ กระดาษหรือไม่ก็สมุดขึ้นมาตีตารางละครูเชื่อว่านักเรียนตีตารางโอ้ภาพนักเรียนลอยมาเลย นักเรียนกำลังจะตีตารางแบ่ง แล้วก็เลือกหนังออกมาเป็นช่วงๆ ใช่หรือไม่ มาดูสไลด์วิธีการแก้ปัญหากันนะครับ เขาบอกว่า 1. จัดแบ่งกลุ่มภาพยนตร์เห็นไหม ครูเดาออกถ้าอยู่ในห้องเรียนนักเรียนก็จะทำแบบนี้ แบ่งกลุ่มภาพยนตร์ก่อนซึ่งแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีกำหนดฉายก่อนเที่ยงคือก่อนที่เขาจะพักกินข้าวก่อน 12.30 น.มีดังนี้มีเรื่องมนุษย์จอมพลังกับกำเนิดไดโนเสาร์กับซูเปอร์แมนและมหาสงครามล้างจักรวาล อีกกลุ่มหนึ่ง คือกลุ่มหลังทานข้าวเสร็จหรือหลัง 13.30 นาฬิกา ซึ่งมี 3 เรื่องด้วยกันคือมนุษย์แมงมุมเทพเจ้าสายฟ้าและก็ซูเปอร์แมน จาก การแบ่งกลุ่มจะเห็นว่ามีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ มีรอบฉายทั้งช่วงเช้าและช่วง บ่ายนั่นคือเรื่อง ซูเปอร์แมน นะครับ พอแบ่งกลุ่มเสร็จ ถัดไป ขั้นที่ 2 เราจะมาเรียงลำดับการชมภาพยนตร์ในแต่ละช่วงดูช่วงเช้าก่อนนะครับเรียงลำดับ เนี่ย3เรื่องแสดงว่าดูได้3เรื่องเริ่มที่ 9 นาฬิกา ไป จบที่ 12.30 คือพักกินข้าวพอดี นั่นก็คือมีเรื่องแรกคือมนุษย์ยักษ์จอมพลัง เรื่องที่2คือกำเนิดไดโนเสาร์เรื่องที่3คือมหาสงครามล้างจักรวาลเสร็จแล้วก็ไปพักรับประทานอาหารตรงกับเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดเพราะเขาบอกว่าโป้เนี่ยต้องพักรับประทานอาหารเวลา 12.30 ถึง 13.30 น.ตรง ทานพัก กินข้าวเที่ยงพอดีนะครับ ต่อไป 3 จัดลำดับภาพยนตร์ในช่วงบ่าย มาดูช่วงบ่ายกัน ช่วงบ่ายเราจะดูที่ กี่เรื่องดีเรื่องแรกมนุษย์แมงมุม ทานข้าวเสร็จปุ๊บมาดูมนุษย์แมงมุมเรื่องที่2เทพเจ้าสายฟ้า เรื่องที่3ซูเปอร์แมน เราเนี่ย โป้เนี่ย หรือเราเลือกให้โป้เนี่ยดูซูเปอร์แมนในช่วงบ่ายเนื่องจากช่วงเช้ามันซ้อนกับเรื่องกำเนิดไดโนเสาร์นั่นหมายความว่า ดูช่วงละ3เรื่องเช้าก็3เรื่องบ่ายก็3เรื่องครบพอดีได้พักรับประทานอาหารตามเวลากำหนด ตามที่โจทย์กำหนด ถูกต้องเป๊ะๆตามนี้ นี่ครับ นี่คืออัลกอริทึม การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาเนี่ยเรามีขั้นตอนการแก้ปัญหาชัดเจน เวลาอธิบายเนี่ย ก็มี flowchart แบบนี้อธิบายได้ ซึ่ง โป้สามารถใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการชมภาพยนตร์ได้ดังนี้ พอเรามาเรียงปึ๊บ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 เนี่ยทำเป็นตารางทำเป็นผัง นี่คือการนำเสนอหลังจากที่เรา ผ่านกระบวนการการแก้ปัญหา พอได้ข้อสรุปแล้วก็มีการนำเสนอออกมาในรูปแบบของตาราง ผังตารางนี้ ซึ่งผังแบ่งเป็นเวลากับภาพยนตร์เนี่ยตามนี้เลยนะครับไม่สับสนเหมือนกับ ในโจทย์จะสับสน นะครับคือไม่ได้รันเวลาไว้ให้ เพราะมันเป็นเทศกาลหนังเนาะเขาอาจจะรันตาม ภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลมาก่อนหรือภาพยนตร์ที่ ฮอตฮิตมาก่อนอย่างเงี้ยเขาไม่ได้รันตามเวลาให้ พอคนที่จะเข้าไปร่วมงานเหมือนโป้เนี่ยอยากดูให้ครบทุกเรื่อง ก็ต้องมา หาทางแก้ปัญหาเอง ตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดนะครับก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ ต่อไป การแสดงลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาอย่างง่ายเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าอัลกอริทึมเนี่ย ถูกนำมาทำเป็นบัตรคำสั่ง บัตรคำสั่งหรือบัตรแสดงทิศทางนะนักเรียนหรือจะแทรกอยู่ในเกมเนี่ยเยอะมาก ซึ่ง ขณะที่นักเรียนเล่นเกมเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่รู้ว่านักเรียนกำลังแก้ปัญหา โดยใช้อัลกอริทึม เราก็เลยหยิบจุดนี้มาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับเนี่ยเหมือนเนี่ย บัตรถ้าเป็นบัตรคำสั่งเนี่ยก็จะมีลูกศร แบบนี้ ลูกศรบ่งบอกทิศ นั่นก็คือมีความหมายในตัวนะครับบัตรคำสั่งอาจจะไม่มี คำอธิบายอาจจะมีแค่สัญลักษณ์เหมือนเนี่ย แต่ในสไลด์มีคำอธิบายคือไปด้านซ้าย เดินไปด้านหน้า เดินลงข้างล่าง แล้วก็เดินไปด้านขวาเนี่ยครับทิศทางของลูกศรเนี่ยหรือสัญลักษณ์เนี่ยมีความหมายในตัวแล้วอันนี้เขาเรียกว่าบัตรคำซึ่งเราสามารถหยิบไปวาง แต่ละขั้นตอนในการแก้ปัญหาได้มันจะเป็นเกมแล้วก็มันมีแทรกอยู่ในแบบฝึกที่ครูได้อธิบายไปนะครับเนี่ย ที่ครูได้สั่งไป นะครับเนี่ยตามนี้คือเรานำลูกศรไปวาง แต่ถ้าเราได้มาเรียนออนไซต์จริงๆนะครับเนี่ยมันจะมีเกมนักเรียนเอาลูกศรไปวาง เพื่อแสดงลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหานะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนสามารถทำได้คือหันหัวลูกศรไปในทิศทางที่นักเรียนต้องการเพื่อนำไปสู่จุดสิ้นสุดหรือคำตอบของปัญหานั้นๆนะครับ ต่อไปครูมีวิดีโอคลิปสั้นๆนะครับยังไม่จบครูมีวิดีโอคลิปสั้นๆ ให้นักเรียนได้ชมกัน เรามาชมกันเลย จบไปแล้วนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปเกี่ยวกับการทำนายผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่าย ซึ่งปัญหาก็คือการเดินทางของปู ปูต้องการเดินทางกลับบ้าน ซึ่งต้องผ่านสิ่งกีดขวาง แล้วในการแก้ปัญหาครั้งนี้เนี่ยมีวิธีการด้วยกันถึง 4 วิธีการหรือ 4 เส้นทางนั่นเอง แล้วผลลัพธ์สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกเส้นทางที่ดีที่สุด หรือวิธีที่ดีที่สุด พอย้อนกลับไป เรื่องที่เรากำลังเรียนเรื่องนี้ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาเนี่ย เราก็จะมาเกี่ยวข้องกับคำว่าอัลกอริทึมเหมือนเดิมที่เราเรียนตอนอยู่ป.4 คือการแก้ปัญหากระบวนการการแก้ปัญหาที่มีลำดับและขั้นตอนเนี่ยอย่างชัดเจน เมื่อกี้เนี่ย การแก้ปัญหาของปูเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้าน มีทั้งหมด 4 วิธีหรือ 4 เส้นทาง ก็จะมีลำดับและขั้นตอนอย่างชัดเจน โดยใช้สัญลักษณ์ที่เป็นลูกศร ในการอธิบาย เห็นไหมครับเขาวางลูกศร ไปทีละ step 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 จนถึงจุดสิ้นสุด นี่แหละครับคืออัลกอริทึมและการใช้เหตุผล ในการแก้ปัญหานะครับเหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาครูเชื่อว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดได้ เมื่อดูคลิปวิดีโอนี้จบ ผิดพลาดประการใดนักเรียนก็แก้ได้นะครับก่อนที่จะนำมาส่งหรือไม่สงหรือสงสัยเกิดข้อ งงมีปัญหาอย่างไรเจอกัน สามารถถามครูได้นะครับตอนครูเรียกเก็บมาพบครูได้นะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนรอเจอกันใหม่ในบทถัดไปนะครับโอเคครับบ๊ายบาย